โนยูอ่ะถ้าไม่ตายอะน้อง
โนยูคือท่าไม่ตายน้อง
เก็บไว้ตกแต่งนิดนึง
ตกแต่งใส่หน้ามึงอะ
แตกใส่หน้ามึงไอ้สัตว์
โว้โว้
แตกใส่หน้ามึงก่อนอะ
โว้
เจอกูแน่
ทุกคนทุกคนใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคน
แม่มผมแบบ ผมรอ ID เก่าตัวเองมันรับเพื่อนผมมาเป็นเดือนแล้วมันยังไม่รับเพื่อนผม add รหัสเก่าตัวเองไปแล้วมันไม่รับผมสักทีเลย
เฮ้ยผมก็เหมือนกัน ไม่ยอมรับสักทีเลย
เพื่ออะไร
ทำไมเหมือนกูแอดมินคนเดียวเลยวะ
นั่นที่กูคือเหี้ยอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ลองหาผลงานให้ตัวเอง
กูจะเตะแม่งทั้งหมดในนี้แหละ
มึงเตะไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมผิดอะไร
โบเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะพอมาฟังเสียงคุณตะวันดีๆผมว่าเสียงคุณใช้ได้เลยวะ
หมายความว่าไง
พี่อิงไม่เสียงเหมือนพี่อิง
ฮะฮะโอ้ยหมายความว่าไงไม่ไม่ไม่
เสียงมันไม่เหมือนผู้หญิงซะหน่อยอ่ะ
เหมือนเกะ
เพราะฉะนั้นเว้ยคุณตะวัน
ไม่อย่าจับผมเป็นนัก character นั้นผมไม่อยากฟังเสียงผู้หญิงไม่ไม่อย่า
ไม่
ทางแทนคุณตะวันก็ได้
ผมไม่มีทาง
ไม่อยู่เฉยๆแล้วหน้า
อย่าจับผมทำแบบนั้นไม่ขอร้อง
กี่คนแล้วเหรอที่มันชวนพวกบ้าๆเข้ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไอ้สัตว์ชวนคนบ้ามาในนี้มันจะได้มีสีสันหน่อย
เราไม่รอว่ามันชวนคนแบบคนตีมาอย่างเช่นพวกแบบ ยังไงเดี๋ยวเหมือนที่คุณซูซานเชิญมาเลยวันนี้
มึงก็เอาออกดิไอ้เหี้ย
มึงคิดกูเตะออกแบบง่วยงั้นเลยเหรอแล้วตอนนี้แสดงว่าคือกูมาแบบจัดการในเนาะ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันต้องตอบคำถามก่อนด้วยผมคิดว่าขออนุญาตแล้วเชิญได้เลย
ขออนุญาตบ้าอะไรเชิญได้เหี้ยกูต้องถามก่อนที่มึงเชิญมาเนี่ยมันต้องเป็นพวกแบบยังไงแบบไหนดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เตะหมาตีพ่อตีแม่ดูดยาอะไรพวกนั้นหรือเปล่าเหี้ย
สัตว์มึงเป็นตมเหรอไอ้เหี้ย ช่างหัวแม่งไปสัตว์ปล่อยให้แม่งอยู่มันนั้นไป
เดี๋ยวมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิเหี้ยอีเสียเศร้าเลย
ไม่ช่างหัวไอ้อ้วนนั่นดิใครจะไปเควะ
เฮ้ยใจเย็นดิเหี้ยมึงจะด่าคนอื่นอ้วนมั่วซั่วดิวะ กูถามจริง
ไม่ควรอะไร
ใครสแปมกระดานเสียงวะ
กูว่ามันไม่ใช่
บ้านยังไม่มีเบ็ดสักตัวหาย ปวดเล่น
เอาอะไรไงสัตว์ไอ้เหี้ยเป็ดใครหลุดมาวะไอ้เหี้ย
ว่าถ้ามึงไม่บอกพวกในนี้โดนหมดเนี่ยพวกในนี้ตัวประกันหมดเลยนะ
ให้ผมดีผมเริ่มโมโหแล้วเดี๋ยวผมจับเป็นผัวให้หมดทุกคนเลย
เอาก็ เอาก็